ไฟหน้าของคุณสว่างพอแล้วหรือยัง หลาย ๆ ท่านไปแก้ไขไปเปลี่ยนมาก็ยังไม่สว่างอีก คุณกำลังโดนหลอกครับ รถโตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับวีโก้แชมป์ติดตั้งชุดเลนส์วาร์ปเป็นรุ่นพรีเมียมของแท้ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการติดตั้ง ระยะของหน้ารถไปถึงกำแพงนะครับ ตรงนู้นเป็นระยะ 7.5 เมตร ผมใช้ระยะ 7.5 เมตรในการวัด ไม่ว่าจะเป็น LED หลอดหรือ LED projector ยังไม่มีอะไรที่สว่างกว่าชุดวาร์ปพรีเมียมของเราแน่นอน อันนี้ยืนยัน เดี๋ยวเราจะมา test ค่าแสงกันให้เห็นเปิดไฟหน้าครับ 7.5 เมตรนะครับ ไปดูกัน เครื่องมือมาตรฐานในการวัดค่าลักนะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับ 1,900 ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ขึ้นไปอีกนะครับ 1,900 โอเค อันนี้เราหยุดไว้แค่ 1,900 ไว้ก่อน ผมจะให้เห็นในเรื่องของความสว่างเนี่ย โฟกัสในเรื่องของความสว่างจริงๆ อยากใช้งานจริงๆนะครับ มาดูกันนะฮะ เรื่องเกณฑ์มาตรฐานฝั่งนี้ รถเดิมเราสามารถจะนำมาวัดในอุโมงค์วัดแสงได้ ของลูกค้ามาเท่าไหร่ เราบริการให้ฟรีลองมาวัดดูครับว่าค่าแสงผ่านเกณฑ์มาตรฐานไหม ถ้าเปลี่ยนจริงๆ ค่าจะต้องเกิน 900 ถึง 1,000 ลักในระยะ 7.5 เมตรเท่านั้น ร้านไหนวัดในระยะแค่เพียงเมตร 2 เมตร คุณโดนหลอกแล้ว ใครที่ติดตั้ง LED มาแล้ว และไม่แน่ใจว่าสว่างจริงไหม เอารถเข้ามาวัดดูครับ 7.5 เมตร ผมบอกได้เลยว่า ค่าจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะผมบริการให้ฟรีนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ